เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอามาฟัง case study กัน ลูกเข้าวัดเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ดโดยมีน้องชายเป็นกัลยาณมิตร ปัจจุบันเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาอย่างเต็มตัวแล้วค่ะ ลูกขอเล่าประวัติชีวิตให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฟังดังต่อไปนี้นะคะ ครอบครัวลูกเป็นคนไทยเชื้อสายจีน คุณพ่อคุณแม่อพยพมาจากเกาะไหหลำ เมื่อหกสิบห้าปีที่แล้ว ท่านทั้งสองประกอบอาชีพในเมืองไทยอยู่หลายแห่ง สุดท้ายได้หลัก ปักฐานอยู่ที่กรุงเทพ มีลูกด้วยกันทั้งหมด เจ็ดคน หญิง หก ชาย คุณพ่อมีอาชีพค้าขาย ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่รู้เรื่องการทำบุญในพุทธศาสนา แต่เคร่ง ในการนับถือศาลเจ้าเพราะได้รับการแนะนำถ่ายทอดมาอย่างนี้ ต้องฆ่าไก่ไหว้เจ้าเป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังค้าขายก็เกิดเป็นลมล้มลงอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ผู้พบเห็นเหตุการณ์ได้นำคุณพ่อส่งโรงพยาบาล ผลการตรวจพบว่าท่านเป็นอัมพฤกษ์ ต่อมาก็เป็นอัมพาตนานกว่าสิบปีเนี่ยทุกอย่างมีเหตุทั้งนั้น จึงเสียชีวิตรวมอายุได้หกสิบห้าปี พี่สาวคนโตก็ได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวโดยจารึกชื่อท่าน พร้อมกับสร้างเสาแก้วอุทิศบุญไปให้ท่านแล้ว ตัวลูกเป็นลูกคนที่สอง คุณแม่เล่าว่าเมื่อท่านเริ่มมีอาการปวดท้องที่จะคลอดลูก เธอบรรยายเนี่ยความเจ็บปวดได้รุนแรงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนแทบจะทนไม่ไหว เหมือนใจจะขาด ยังไงจะคลอดเองเนี่ย มีอาการตัวชา มือสั่น เท้าสั่น ทั้งเจ็บทั้งปวดทุกข์ทรมานมาก จนร้องครวญครางอย่างทุรนทุราย ตั้งตะเกียกตะกายพาตัวเองออกจากบ้าน ทั้งคลาน ทั้งเดินอย่างโซซัดโซเซ เพื่อไปเรียกรถมอเตอร์ไซค์สามล้อ นำตัวท่านเองส่งโรงพยาบาล เมื่อรถสามล้อมาถึง คนขับก็รีบกระโดดออกมาพยุงคุณแม่ขึ้นไปบนรถสามล้ออย่างรวดเร็วนี่คุณแม่เล่าให้ฟังนะ ไม่ใช่คุณลูกเห็น แต่พูดยังกับ เป็นเองนะ แล้วเขาก็บิดคันเร่งแบบสุดๆนี่ดูสิโอ้โหบรรยายเรียกว่า โดยไม่สนใจว่าจะใช้ความเร็วแค่ไหน อะไรคุณแม่เล่าได้ละเอียดขนาดนี้เลย ส่วนคุณแม่มีอาการหูอื้อตาลาย ได้ยินแค่เสียงแว่วๆขึ้นมาว่า ให้อดทนเขาไว้ อดทนเขาไว้ ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้ว เสียงแว่วๆนั้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นสารถีมั้ง ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้ว ตลอดทางคุณแม่บ่นพึมพำว่า เมื่อไรจะถึงสักทีตอนนี้ทนไม่ไหวแล้ว ขณะเดียวกันเหงื่อการก็เริ่มไหลออกมาอย่างมากมายเอ๊ะทำไมคุณลูก ซาบซึ้งนะสงสัยคุณแม่เล่าให้ฟังหลายครั้งแน่เลย เวลาทบทวนน่ะคุณแม่คงทบทวนให้ฟัง ความเจ็บปวดอันแสนสาหัสได้แผ่ซ่านไปทั่วท้อง มือสองท่านคอยคว้าจับพนักพิง คือราวเหล็กของรถสามล้อไว้อย่างเหนียวแน่น ตัวลูกก็ หลุดออกมาคลอดบนรถสามล้อนั่นเอง ก็พอดีกับรถสามล้อก็ จอดสนิทเทียบท่าหน้าโรงพยาบาลพอดีเลย ความเจ็บปวดก็ ค่อยๆทุเลาลง คุณแม่จึงอุ้มลูกทั้งที่เปรอะเปื้อนเลือดเข้าไปตัดสายสะดือในโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย อืมนี่แสดงท่านต้องเล่าให้ฟังหลายครั้งทีเดียว เมื่อลูกเติบโตขึ้นอายุได้สิบสามปี ขณะนั่งคุยกับคุณแม่อยู่นั้น ท่านได้เห็นหัวเข่าทั้งสองข้างลูก บวมขึ้นมาจนผิดปกติ ลูกก็เห็นเช่นเดียวกัน แต่ที่น่าแปลกคือ ลูกไม่มีอาการเจ็บปวดเลย คุณแม่จึงรีบนำลูกส่งโรงพยาบาล นี่คือเห็นไหมจ๊ะเห็นเห็นอัธยาศัยของแม่ไหม ว่าเนี่ย ขนาดลูกไม่มีอาการเจ็บปวดเลยแต่แม่เจ็บมากกว่า นี่ไหมจ๊ะนี่แหละคือน้ำใจแม่ ลูกได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนานเป็นเดือน แต่แพทย์คงยังหาสาเหตุของโรคไม่พบ แล้วก็ไม่สามารถรักษาอาการใดๆได้ ขณะนั้นกำลังใจลูกไม่มีเลย กลัวความพิการจะมีขึ้น เกิดท้อแท้และหมดหวังที่จะกลับมาเดินได้เป็นปกติ ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานก็ได้คืบคลานเข้ามาทางจิตใจอย่างมากมาย ขาทั้งสองข้างของลูกเริ่มงอ แล้วก็ค่อยๆลีบลงเรื่อยๆจนในที่สุด ลูกเดินไม่ได้จริงๆลูกได้แต่ร้องไห้ เห็นไหมจ๊ะว่าเรื่องกฎแห่งกรรมมันจะมาตอนไหนเราไม่รู้เลย หมอหาสาเหตุโรคไม่พบ ไม่สามารถวินิจฉัยได้ นี่แหละจ้ะนี่แหละกฎแห่งกรรมแหละ เมื่อคุณแม่เห็นว่าคุณหมอไม่สามารถรักษาลูกให้หาย ให้ดีไปกว่านี้ได้ ก็หาวิถีทาง จึงนำลูกกลับไปหาทางรักษาตัวที่บ้าน มีผู้แนะนำให้ไปหาหมอไสยศาสตร์หรือเข้าสิงร่างทรงดูบ้าง เพราะอาจจะโดนของ คือไอ้นี่เป็นหัวใจของแม่อะไรก็ได้ขอให้ลูกหายกันแล้วกัน คุณแม่ทำตามคำแนะนำเหล่านั้นที่ไหนที่ว่าดี รักษาหาย คุณแม่พาไปทุกที่ทุกหนทุกแห่ง แต่เจ้ากรรมจริงๆอาการไม่ดีขึ้นเลย จนครั้งสุดท้าย ได้ไปรับการรักษากับร่างทรง รอห้า เสด็จพ่อรอห้า ร่างทรงบอกว่า โรคนี้เป็นโรคกรรม พร้อมกับให้น้ำมันมาทา และให้ไปหาอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเป็นเวลาสองเดือน อาการจึงเริ่มดีขึ้นจนสามารถเดินได้เป็นปกติ ลูกจะมีความเคารพนับถือรอห้าเป็นอย่างมาก ต่อมาลูกอายุได้สิบเก้าปีได้พบรักกับทหารหนุ่มอเมริกัน ที่มาประจำการที่ประเทศไทยในสงครามเวียดนาม เราคบกันประมาณหนึ่งปีก็แต่งงานกัน ได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ประเทศอเมริกา มีลูกด้วยกันสองคน หญิงหนึ่งคนชายหนึ่งคน ลูกและสามีจะเป็นคนรักครอบครัว เราจึงนำครอบครัวและญาติพี่น้องลูกไปอยู่ที่อเมริกาด้วย วันหนึ่ง เหตุการณ์คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นกับชีวิตลูกอีกครั้ง คือ สามีไปเที่ยวงานประจำปีของชาวสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งห่างจากบ้านยี่สิบห้าไมล์ จนรุ่งเช้าเขาก็ยังไม่กลับบ้าน ลูกเป็นห่วงมาก กระวนกระวายถึงก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ลูกจึงตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจ ระหว่างการรอฟังข่าวจากตำรวจนั้นทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกๆและญาติพี่น้อง ต่างเศร้าสลดหดหู่ใจ กลัวไปต่างๆนานา โดยเฉพาะลูกชายมีอาการมากกว่าใครๆ ทั้งเหม่อลอยไม่พูดไม่จากับใคร ลูกยิ่งเห็นเป็นอย่างนั้นก็สงสารเขาขึ้นมาจับจิตจับใจ อยากให้พ่อเขากลับมาเร็วๆและในที่สุดก็ทราบข่าวจากตำรวจว่า พบศพสามีลอยน้ำอยู่ในทะเลสาบเล็กๆแห่งหนึ่ง ตำรายังหาสาเหตุของการตายไม่พบ ลูกเสียใจมากกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่พลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์นี่ ส่วนลูกชายได้ทราบข่าวถึงกับช็อก ทำให้หัวอกของผู้เป็นแม่อย่างลูกแทบแตกสลาย แต่พอจะมีสติอยู่บ้างจะได้คิดว่าเราจะต้องเข้มแข็ง เมื่อลูกชายได้สติก็กลายเป็นคนเงียบขรึมขาดความเชื่อมั่นในตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ จะต้องทำความเข้าใจนะลูกนะ ว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักเป็น ธรรมดา เป็นปกติ ไม่ของรักจากเราไปเราก็จากของรักไปอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ต้องจากคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆสารพัด จากนั้นประมาณห้าปีลูกจึงแต่งงานใหม่กับคนไทย เขาคือสามีคนปัจจุบัน เคยมีครอบครัวมาแล้ว มีลูกติดมาด้วยสองคน เราได้ประกอบอาชีพ ร้านอาหารไทยในอเมริกา เราสองคนมีอัธยาศัยคล้ายกันคือ ชอบทำบุญให้ทาน เราได้ชวนญาติพี่น้องสร้างวัดไทยในอเมริกาจนสำเร็จหนึ่งวัดสาธุ แล้วก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อดูแลรักษาวัดด้วย ต่อมาคณะกรรมการได้เกิดขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกัน จนถึงขั้นตั้งแตก แยกตัวออกมา ส่วนหนึ่งในผู้แยกตัวนั้นมีพี่สาวและน้องชายของลูกด้วย ต่อมาเขาได้ช่วยกันตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมใหม่ในนามของวัดพระธรรมกาย ในขณะนั้นสื่อต่างๆก็ประโคมข่าวที่ไม่ดีต่างๆเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้ลูกไม่ชอบวัดไปด้วย แม้ว่าพี่สาวและน้องชายได้มาเป็นกัลยาณมิตรชักชวนลูก เข้าร่วมในการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมหลายครั้ง แต่ลูกและสามีก็ได้ปฏิเสธทุกครั้ง หลังจากนั้นก็มีคนรู้จักนำเอาเทปมงคลชีวิตทั้งสามสิบแปดประการชุดใหญ่มาให้ลูกและสามีฟัง เพื่อเป็นการไม่ให้เสียน้ำใจ ลูกจึงรับไว้แล้วก็ได้เปิดฟัง ลูกฟังได้บ้างไม่ได้ฟังบ้าง ส่วนใหญ่สามีของลูกจะฟังเสียมากกว่า แล้วเขาก็มาพูดกับลูกว่า หลวงพ่อทัตตะท่านเทศดีนะ รู้สึกชอบท่านจังเลย ไม่น่าจะเป็นเหมือนสื่อที่ออกมาเลยนะ ส่วนในใจลึกๆลูกก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรนักเพราะคิดว่า จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับวัดนี้เลย วันหนึ่งลูกเองก็ต้องแปลกใจ เมื่อลูกชายจะเกิดกับอดีตสามีชาวอเมริกัน มาขอลาบวช ลูกถึงกับตกตะลึง เกิดความปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง จน พูดไม่ออกบอกไม่ถูก น้ำตาเอ่อล้นไหลออกมา เพราะไม่เคยคิดว่า จะมีวันนี้สำหรับเขา ลูกคิดว่าเขาไม่มีวันเห็นชายผ้าเหลืองลูกชายคนนี้อย่างแน่นอน แต่ความคิดของลูกนั้นยังไม่ถึงจิตใจของเขาเลย จึงถามลูกชายว่า แล้วบวชวัดไหนล่ะลูก ลูกชายบอกว่าที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกาย ลูกถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ แล้วก็คิดในใจว่า ก็ดีใจมากนะที่หนูจะบวช แต่ทำไมต้องมาบวชวัดนี้ด้วยนะ แต่ลูกอนุญาตให้ลูกชายบวช แล้วก็สืบทราบมาว่าก่อนหน้าที่ลูกชายจะมาขอบวช ได้มีกัลยาณมิตรชักชวนลูกชายเป็นนั่งปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เขานั่งธรรมะดีมาก และได้ขอบวชเป็นสามเณรแก้วคนแรก เมื่อลูกได้เข้าไปร่วมงานบวชของลูกชาย ลูกรู้สึกตื่นเต้นดีใจตลอดเวลาที่จะได้เห็นผ้ากาสาวพัสที่ลูกชายได้นุ่งห่ม ลูกประทับใจทุกอย่างในงานบวช แต่ในใจลึกๆก็ยังต่อต้าน ต่อมาน้องชายได้พยายามมาเป็นกัลยาณมิตรให้ติดจานดาวธรรม ลูกก็ปฏิเสธทุกครั้ง จนน้องชายคงจะเบื่อ เลยหายเงียบไป แต่ด้วยความที่ลูกเป็นเป็นคนรักพี่รักน้อง ก็เลยอยากให้เขามีความรู้สึกที่ดีต่อลูกเหลือเอาไว้บ้าง จึงคิดว่า เราติดจานดาวธรรมก่อนเถอะ ติดแล้วถ้าไม่ดีจะเอาออกเมื่อไหร่ก็ได้นี่ เมื่อคิดจากนั้นก็เลยโทรศัพท์กลิ้งมาบอกน้องชายว่า ถ้าจะติดจานดาวธรรมก็มาติดได้เลยนะ น้องชายดีใจมาก ได้ช่างเอามาติดทันทีเหมือนกัน จานดาวธรรมถูกติดอยู่ประมาณสามเดือน ติดตั้ง โดยที่ลูกและสามีไม่ได้ดู จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ลูกและสามีก็ได้มาเปิดดูดาวธรรม มีอยู่หลายรายการที่เราชื่นชอบ โดยเฉพาะสามี ได้ใช้ระยะเวลาตรวจตาดูอย่างต่อเนื่องสองสามอาทิตย์ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่า ดีมากนี่เห็นไหม เราทั้งสองได้มีความมั่นใจและดีใจว่า ยังมีผู้ที่รักและห่วงใยพระพุทธศาสนา พร้อมที่จะเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ลูกและสามีจึงขอร่วมทางในการสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างเต็มที่เต็มกำลังนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สาธุ
ลูกและสามีได้สั่งติดจานเพิ่มขึ้นอีกสองดวง และยังติดให้ญาติพี่น้องรวมทั้งเพื่อนๆที่อเมริกาอีกสี่ดวง
สา
ให้ญาติที่เมืองไทยอีกห้าดวง
สาธุ
โดยเฉพาะคุณแม่ของสามีขณะนี้ ท่านกำลังป่วยด้วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง เป็นอัมพาตครึ่งตัว เส้นเลือดในสมองตีบจึงได้ติดจานดาวธรรมให้ท่านดูด้วย ลูกและสามีจะช่วยกันขยายจานโดยมีเป้าในใจถึง หนึ่งพัน จานอื สุดยอดจริงๆเลยเห็นไหมจ๊ะ ถึงมาทีหลังแต่พลังเหลือเฟือ ขณะนี้เริ่มขยายได้กว่ายี่สิบดวงแล้วค่ะ กราบขอความเมตตาครูไม่ใหญ่เป็นกำลังใจให้ลูกทั้งสองด้วยเจ้าค่ะ คำถามคุณพ่อของลูกป่วยเป็นอัมพาตนานกว่าสิบปี จึงเสียชีวิต เป็นกรรมอะไรคะ ขณะนี้อยู่ที่ไหน บุญที่พี่สาวคนโตสร้างพระจารึกชื่อท่านและบุญเสาแก้วที่ไปให้ท่านท่านได้รับหรือไม่อย่างไรคะ บุพกรรมใดของแม่และลูกทำให้ลูกคลอดบนรถสามล้อ เป็นเหตุบังเอิญหรือมีสาเหตุอื่นคะ และจะมีผลกับชีวิตลูกหรือไม่คะ บุพกรรมใดเมื่อลูกอายุได้สิบสามปีขาทั้งสองข้างจึงลีบ งอจนเดินไม่ได้ แต่ก็หายในเวลาต่อมา เกี่ยวกับอานุภาพของร่างทรงรอห้าช่วยหรือไม่คะ และร่างทรงมีรอห้าจริงหรือไม่อย่างไรคะ บุพกรรมใดสามีชาวอเมริกันถึงอายุสั้น เสียชีวิตด้วยสาเหตุใด ตายแล้วไปไหน ลูกที่บุญไปให้ได้รับหรือไม่อย่างไรคะ ลูกชายคนโตของลูกที่เกิดกับสามีชาวอเมริกัน เขาสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ จึงได้คิดบวชอย่างที่ลูกไม่คาดคิดมาก่อน ลูกยายคุณแม่ ซึ่งแก่มากแล้ว ท่านได้ดูจานดาวธรรม แต่น้องสาวบางคนถอดปลั๊กออก ทำอย่างนี้บาปหรือไม่คะ ลูกควรทำอย่างไร มีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ บุพกรรมใดที่ทำให้น้องๆไม่เคารพและเกรงใจลูกเท่าที่ควร ข้อที่เจ็ด บุพกรรมใดคุณแม่ของสามีคนปัจจุบันจึงป่วยด้วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง เป็นอัมพาตครึ่งตัวและเส้นเลือดในสมองตีบ จะมีทางรักษาหายหรือไม่อย่างไรคะ ต้องทำบุญอย่างไรถึงแรงพอที่จะช่วยท่านได้คะ ข้อที่แปด โดยบุญอะไรครับพี่สาวคนโตและน้องชายคนที่สาม ถึงมาเป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกและสามีโดยตลอด เขาสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ ข้อเก้า ลูกชายทั้งสองสามีคนปัจจุบันที่เกิดกับภรรยาคนเก่า ก็ได้มีความศรัทธาบวชเป็นพระธรรมทายาทด้วย เขาสร้างบารมีมาอย่างไรคะ ข้อสิบ บุพกรรมใดทำให้ลูกและสามีคนปัจจุบัน มาพบกับหมู่คณะช้า และกว่าจะเข้าใจหมู่คณะก็ต้องใช้เวลานานเป็นกรรมใดคะ เราทั้งสองสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ ข้อสิบเอ็ด ลูกและครอบครัวจะได้ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษไหมคะ ต้องทำบุญอย่างไรถึงจะได้ไปดั่งใจปรารถนาคะ เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ พ่อของลูก เป็นอัมพาตนานกว่าสิบปีเพราะ พ่อมีกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นประจำทั้งอดีตและปัจจุบันมารวมกันส่งผล กรรมปาณาติบาตเมื่อตายแล้ว ก็ไปเป็นภูมิเทวาอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวา แถวศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ตามความเชื่อ และความผูกพันของท่าน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ทั้งบุญของพระและเสาแก้ว ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นในระดับหนึ่งจ้า เพราะยังทำบุญอุทิศไปให้ท่านไม่มากพอ ต้องทำบุญอุทิศไปให้ท่านอีกบ่อยๆนะจ๊ะท่านก็จะดีขึ้นกว่านี้อีก ลูก คลอดบนรถสามล้อ เพราะวจีกรรมในอดีต คือ ในชาติหนึ่ง ตัวลูกเนี่ย ชอบไปล้อแกล้งน้องสาวของตัวเองบ่อยๆว่าเป็นลูกคนขับรถลาก เดี๋ยวมาทิ้งไว้ ไม่ใช่ลูกแม่หรอก แกล้งล้ออย่างนี้บ่อยๆซึ่งก็ทำให้น้องสาวไม่สบายใจเรื่อยๆ แค่นี้เองอะ ดูสิ มันยังปรับคดีได้เลย ซึ่งก็ไม่ได้เป็นกรรมหนักอะไรนะ จึงไม่มีผลต่อชีวิตของลูก นอกจากลูกเกิดความรู้สึกว่า ลูกเกิดมาแปลกกว่าคนอื่นนั่นแหละ แล้วมันก็ฝังใจมา วจีกรรม เคยได้ยินหลายครอบครัวก็ล้อเล่นเนี่ยไม่ใช่ลูก เนี่ยไปเก็บมาเลี้ยงอะไรอย่างนั้นนี่ ระวัง ที่จริงมันก็ไม่น่าจะมีผลนะก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ สนุกสนุก วิบากกรรมก็ไม่ได้คิดอะไรมันก็ทำอย่างเงี้ย อืมแปลกดีเหมือนกัน เมื่อลูกอายุสิบสามปีขาลีบงอจนเดินไม่ได้ แต่หายในเวลาต่อมา เพราะ กรรมในอดีตชาติหนึ่ง เป็นคนมีฐานะ ดีมีข้าทาสในเรือนมาก ลูกก็ได้เคยทำโทษ ทาสที่ชอบหนีไปเที่ยวบ้าง ทาสที่ไม่ทำงานให้เต็มที่บ้าง โดยสั่งให้ล่ามโซ่ตรวนที่ขาไว้กับหลักเสาเรือน ไม่ให้เดินไปไหน เพื่อให้หลาบจำ ซึ่งมันก็มีเหตุผลนะในการทำเนี่ย ไม่น่าจะมีวิบากกรรมเลยดูสิมันก็เป็นเหตุผลก็ถ้าหนีไปเที่ยวมึงไม่ทำการเต็มที่มึง ได้ทำดังนี้หลายครั้งและหลายคน หลายครั้งและหลายคน แต่ก็ไม่ได้ล่ามนาน เช่นล่ามคนสามวันบ้าง ห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้าง เพื่อให้หลาบจำ แต่กรรมเหล่านี้มารวมกันส่งผลให้ลูกขาลีบงอ พอกรรมคลาย ก็หายได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับร่างทรง เสด็จพ่อรอห้าเลยจ้ะ ร่างทรงน่ะไม่มีเสด็จพ่อรอห้าหรอกจ้ะ เป็นการแอบอ้างเพื่อการทำมาหากินของเขาเท่านั้น เพราะตอนนี้ท่านอยู่บนสวรรค์จ้ะ แต่จะไปรู้เลยชั้นไหน มีความสุขสบายมาก และก็ไม่เคยมาเข้าร่างทรงมนุษย์คนใดในโลกเลยจ้ะ มนุษย์มันมั่ว เป็นการทางทำมาหากินอะไร ของมนุษย์ เออเอาของสูงมาอย่างนี้ แล้วก็เป็นการขยับฐานะตัวขึ้นมา บาปนะ ร่างทรงนะ ท่านสุขสบาย สามีชาวอเมริกันอายุสั้นเพราะ กรรมในอดีตและปัจจุบัน ได้เป็นทหาร แล้วก็ได้ฆ่าข้าศึกตายเป็นจำนวนมาก เขาจมน้ำตายจ้ะ เพราะ เมาและตกน้ำตาย ตายแล้วก็เวียนเวียนอยู่เจ็ดวัน หาทางกลับบ้านยังไม่เจอ เมา แล้วเจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลก ขุมห้า ว่าบ้านของเจ้าอยู่ตรงนี้ มีกรรมฆ่าคนและดื่มสุราน่ะเป็นหลัก มาขุมห้าก่อนไปขุมหนึ่ง กำลังถูกเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แต่ก็ยังไม่พ้นกรรม ต้องทำบุญอุทิศไปให้มากๆแล้วก็ บ่อยๆจ้า ลูกชายคนโตของลูกที่เกิดจากสามี อเมริกัน ได้คิดออกบวชเองโดยลูกไม่เคยคาดคิดมาก่อนนั้น ก็เพราะบุญที่เขาเคยทำกับหมู่คณะแบบแบบกองเสบียงในอดีตจ้ะ เป็นกองเสบียงมาในอดีต บุญนี้มาตามส่งผล ทำให้เจอยอดกัลยาณมิตร แล้วก็เกิดกุศลศรัทธาอยากบวช ทันทีเลย คุณแม่ของลูกแก่แล้ว ลูกอยากท่านดูจานดาวธรรม จึงได้ติดจานดาวธรรมให้ท่าน เพื่อให้ท่านใจวนเวียนอยู่กับธรรมะ แต่มีน้องสาวบางคนดึงปลั๊กออกนั้น ก็เป็นเพราะน้องสาว ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวัดเหมือนลูกตอนแรกๆนั่นแหละ ยังแอนตี้อยู่จ้ะ ลูกก็ต้องใจเย็นๆคุยกับเขาดีๆค่อยๆให้เหตุผล สักวันหนึ่ง บุญเก่าเขาตามมาทันเขาคงเข้าใจ แล้วเขาก็จะยอมให้คุณแม่ ท่านได้ดูและฟังธรรมะในบั้นปลายของชีวิต เพื่อเป็นหนทางสว่างให้กับท่าน ท่านจะได้เดินทางไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ ก็ค่อยๆพยายามแนะนำเนี่ย ที่น้องๆไม่ค่อยจะเคารพลูก เพราะลูกในอดีตทำทานด้วยความไม่เคารพจ้ะ นี่ใครมา ชวนทำบุญอ๋อทำแบบเสียไม่ได้อ่ะเอาไป จะทำทานอะไรก็เอาไป อย่างนี้ คุณแม่สามีในปัจจุบันเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูง เป็นอัมพาตครึ่งตัว เส้นเลือดในสมองตีบนั้น เพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็ให้ท่านทำบุญทุกบุญให้มากๆทั้งทานศีลภาวนา และปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบ่อยๆ และก็อุทิศบุญกุศลไปยังสัตว์ที่ท่านไปเบียดเบียนเขาไว้จ้ะ หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดีจ้ะ พี่สาวคนโต และน้องชายคนที่สาม ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมานานแล้วหลายชาติแบบกองเสบียง ในชาติก่อนๆก็เคยเป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกและสามีมาจ้า บุญเก่าจึงตามส่งผลให้มาเจอกันอีก แล้วก็มาเป็นกัลยาณมิตรให้ลูกและสามีอีกจ้า ลูกชายทั้งสองสามีที่เกิดจากภรรยาเก่า ก็เคยเป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาเช่นเดียวกัน จึงมีกุศลศรัทธามาบวชในเป็นพระธรรมทายาทด้วยจ้า ไม่ใช่ญาติธรรมนะแต่ว่าธรรมทายาท ไม่ใช่ญาติธรรม อ่าอันนี้ธรรมทายาท บางคนใช้คำ ในหมู่คณะว่าญาติธรรมไม่ใช่นะ ธรรมทายาทต่างหาก ลูกและสามีมาพบหมู่คณะในชาตินี้ช้า เพราะเคยกระทบกระทั่งกันในหมู่คณะ จึงได้ออกจากหมู่คณะไประยะหนึ่ง ต่อมาภายหลังคิดได้ว่า เรื่องสร้างบารมีเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิต จึงได้หวนคืนกลับมาสร้างบารมีใหม่ ดังนั้นชาตินี้กว่าจะเข้าใจหมู่คณะได้ จึงต้องใช้เวลานานจ้า ลูกและสามีเป็นกองเสบียงของหมู่คณะมานานแล้วจ้ะ ลูกและครอบครัวจะต้องทำบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลังจนตลอดชีวิต และอธิษฐานจิตอย่างแน่วแน่ว่าขอตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลย ทำอย่างนี้ให้สม่ำเสมอ ก็จะสมปรารถนาได้จ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ